ขึ้นมาจากลานจอดรถเป็นลานเขานะ เหนื่อย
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 แต่ดูเด็กสิครับ โอ้โห
สุดยอด
มันไม่ยอมเหนื่อย
นอนหลับ เหนื่อยมากค่ะ
ไปต่อ
ไปต่อใช่ไหมคะ
ดู
ยากกว่า ยากกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาก็คืออุ้มลูกขึ้น เนินเขานะ ป๊าสู้ไหมคะ นู่นค่ะพี่แพรค่ะ พี่แพร เราจะเดินขึ้นไปบนเนินนู้นค่ะ ไปค่ะ ร้านกาแฟบนเนินเขา เป็นไงคะ เด็กก็หลับนะคะ อากาศ เหนื่อยคุ้มค่าค่ะดูสิคะ เราจะไปกันตรงนี้นะคะ ถึงแล้วค่ะ ครั้งแรก ครั้งแรกกับการอุ้มลูกมาคาเฟ่บนเนินเขา เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะป๊าป๊า
ยังพูดไม่ได้
ยังพูดไม่ได้
หอบ
ยังพูดไม่ได้ค่ะ แต่คุ้มค่าค่ะคุ้มค่ากับการ
ทีนี้ก็ไม่ตื่น
จะเป็นบรรยากาศเนี่ยก็จะเจอสาวญี่ปุ่นนะคะ สาวเสิร์ฟค่ะร้านนี้สวย
ให้ มันไม่เป็นหลังนู้นอยู่เลยอ่ะ
พอใต้ต้นไม้โต๊ะตรงนั้นเย็นดี มันลมเย็นดี ถ่ายวิวให้ดูนะคะ นู่นค่ะลานจอดรถอยู่ข้างล่างสูงมาก
ชี้ด้วยชี้ด้วย
สวยนะคะ มีสตรอเบอรี่ จะมีดอกไม้ อืมนี่คือเมนูอาหารนะคะ แมวเหมียวด้วย ป่านนี้ก็ยังไม่ตื่น
Chicken chicken ไหน chicken อ่ะ
ตัวอะไรนะคะ
นี่อะไรนี่อะไรแบมอะไร ไปอีทแบมบนบานบนรถบัสก่อนครับ
กลับกันแล้วนะคะ กลับแล้วค่ะ เดินทาง จะถึงแล้วนะคะ ก็จะมีผักให้ดู ก็จะมีบ้านพัก ให้พัก กลับกันแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ ว่าน้องแก้จ๋าจะไปเที่ยวที่ไหน
ไปเที่ยวไหน